นี่ค่ะเพื่อนๆโอ้โหกำลังขึ้นเต็มเลย เห็นไหมคะนี่เป็นหัวเข็มหมุดเลย เยอะมากเลยค่ะ เจอเห็ดหนังไก่ค่ะ หนังไก่สีส้มนะคะอุ้ยสวยงาม นี่ค่ะ เอาตีล่ะ มันไม่มี อะไรนะ มันไม่มีหนอนนะช่วงนี้มันอากาศเย็นนะคะ น้องตีกับน้องวาไปอีกทางหนึ่งนะคะ พอดีป้าจะมาดูเห็ดของปีที่แล้วเห็ดดำป้าเห็นไว้เยอะมาก เห็ดหนังไก่ค่ะ ได้อยู่ เจอแล้วค่ะ เห็ดผึ้งขาลาย ต้นๆเลยค่ะอ้นต้นเลยแข็งปึ๊กเลย นี่เพื่อนๆขาแข็งกึกเลย พอดีเลยป้ามี ต้มยำกุ้งอยู่ จะไปใส่ต้มยำกุ้งค่ะ โอ้โหเพื่อน แข็งกึกค่ะ แม่เด็ดเลยนี่ค่ะสวยงาม ได้สองดอกเลย แม่ ถูกใจมากเลย นี่ค่ะเพื่อนๆแข็ง สมบูรณ์ค่ะอันนี้เห็ดผึ้งอีกผึ้งหนึ่ง ไปกัน ดูวิวค่ะ มาชมวิวกันด้วยนะคะนะวันนี้ หาเห็ดไปด้วยค่ะแต่ป้ายังไม่เจอเห็ดเหลืองเลยเนี่ยเจอเห็ดเหลืองดอกเดียวเองวันนี้ เจอเห็ดผึ้งหวานนะคะเอ้ย นี่ค่ะเพื่อนๆเก็บโลดเลย โอ้โห ดอกขาใหญ่ดีจังเลย ขาใหญ่ใหญ่ โอ้โหขาใหญ่ดึงๆเลย แต่ตรงนี้มันตรงขี้สัตว์ไม่อยากเก็บเลยเลยไปดีกว่าเนาะ เก็บตรงนี้ดีกว่า ตรงขี้สัตว์เราจะไปเก็บมันเลย ดอกเขาหนาดีจังเลยอันเนี้ยเพื่อน วันนี้เผอิญว่าเขา วาเข้ามาหา นัดเจอกัน นัดรวมตัวกันค่ะแต่ไปเขาก็ไปกันน้องตีอีกคนละที่กัน ป้าก็แวะข้างทางตรงนี้ใกล้ๆไม่อยากเดินไกลค่ะ รู้สึกว่าขาตัวเองมันล้ายังไงก็ไม่รู้ก็เลย นี่ค่ะเพื่อนๆดูสิ อือหือ อือหือ นี่ค่ะ เก็บสิคะ ดอกหนาขาใหญ่ ดอกหนาขาใหญ่ค่ะ ป่านี้รู้สึกว่ามันจะโตช้านะคะเนี่ย โอ้โหดอกหนาขาใหญ่ดีจังเลยนึบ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  โอ้โหดอกมันหนาดีจังเลย จริงๆอ่ะวันนี้ยังไม่ได้ออเดอร์เลยแต่ว่า อยากมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วย เมื่อกี้มายังร้อนๆอยู่เลยพอเข้าป่าปุ๊บเย็นเลยค่ะ เย็นเจี๊ยบอะ นี่ค่ะ มันขึ้นเป็นกระจุกเลย ป่านี้ก็ เป็นต้นไม้เล็กๆนะคะ ไม่ได้เป็นป่าแบบว่า ต้นสนใหญ่อะไรเงี้ยคือต้นสนเล็กอะค่ะเพื่อนๆก็ตอนนี้ เห็ดเขาก็กำลังขึ้นเยอะอยู่ เนี่ยเอาไว้ก่อน ป้าตากไว้แห้งละ2 วัน ตั้งแต่มันได้ความร้อนดีสวยเลยเหมือนเขียดตากแห้งอะ่ะ แต่อีเซตนี้เราจะสวยเพราะว่ามัน ขาใหญ่ไง มันขาใหญ่ๆเงี้ยดี โอ้ ขาใหญ่ดีแท้เลยอันนี้เล็กๆเล็กๆ เอาไว้ก่อน เพื่อน อยู่ในมอสขาใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ด้วยค่ะนี่เพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ยเห็ดทั้งนั้นเลย ตอนนี้ใบไม้ก็เริ่มร่วงแล้วนะคะ เดี๋ยวตุลาก็โอ้โหเหลืองสะพรั่งละ กีกาก็ร่วงหมดละ ดอกเขาหนาเด้งดีจังเลย เนี่ยค่ะชอบเงี้ย อันนี้ดอกกำลังกินนะคะขนาดเนี้ย นู่นนะขึ้นข้างบนอีกค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆโอ้โห เห็นไหมคะ ยาวไปถึงนู่นนะคะบางทีเรามองไม่เห็นหรอก พอเก็บเก็บไปอ้าวนี่มันทางเห็ดนี่หว่า เรียกว่าทางสายเห็ดค่ะ เห็ดมาเป็นสายๆเลย นะคะจากนู่นมานี่เลยค่ะเพื่อนๆ เก็บเลย อู้ขาใหญ่ ขาเขาใหญ่โต สวย ขาใหญ่ดี จะไม่เจอเห็ดเหลืองนะคะ ไม่เจอจริงๆเลย บทจะไม่เจอก็ไม่เจอ บทจะเจอเต็มป่าเลย จุดเดียวเต็มถัง เริ่มเก็บตั้งแต่ตรงนู้นก็กลัวมันจะเหยียบเห็ดเล็กค่ะ ดูเพื่อนๆเยอะขนาดเลย โอ้ดูสิคะ เห็ดทั้งนั้นเลยค่ะ เห็ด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  ก็อยากให้ดูก่อนนะค่อยเก็บนะเนาะ บางคนก็บอกเก็บเลยอย่าพูดเยอะ อยากจะดูเห็ด <laughs> ไม่พูดเลยก็นะ เดี๋ยวก็จะว่าเอ๊ะทำไมป้าเงียบจัง ไม่พูดเลย แต่ก็จะพูดหน่อยแหละ ยังไงก็ จะได้ไม่เหงาไง ก็กลัวเหมือนกันนะอยู่คนเดียวอะ่ะ โอ้โหขายาว เนี่ยดูสิมันอยู่ในมอสอะเพื่อนๆ มันอยู่ในมอสมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะ โอ้โหดูสิ มันอะจริงๆมันต้องเก็บแต่ข้างล่างขึ้นมาข้างบนน้ำถึงจะฟิน แต่ถ้าไปเก็บอีกด้านนู้นนะเพื่อนๆไอ้ดอกเล็กอะมันจะเหยียบดอกเล็กหมดเพราะอันนู้นนะดอกเล็กทั้งนั้นเลยน่ะ อันนู้นน่ะเก็บไม่ได้เลยเพราะมันยังเล็กอยู่เลย นี่ก็ดอกเล็กเกินนะคะ เก็บอันนี้ค่ะ จุ๊บไปเลย เก็บบนแบบว่าเนินจอมปลวกนั่นน่ะ เก็บไว้มอสมันก็ขึ้นมาด้วยนะคะ โอ้ขายาว ขายาวประมาณ10 เซนพุ่นนะ ดีนะที่เราเอาเสื้อตัวนี้มาด้วย ใส่2ตัวแม่รู้สึกเย็นเลย เอาเสื้อกันลมมา เสื้อกันฝนมาเฉย อยู่ในบ้านมันเหมือนจะร้อน พอออกนอกบ้านแล้วมันเย็นอะ ไว้ใจไม่ได้เลย อากาศที่นี่อะ แถวนี้ขี้มูดเยอะจัง เงียบสนิทค่ะ เห็นไหมถ้าป้าไม่คุยมันก็เงียบอย่างนี้แหละ ป้าก็คุยไปด้วยเก็บไปด้วยไง ใช่ป้าหยุดคุยเฉยๆได้ไหนล่ะ ป้าเก็บไปอย่าคุยเยอะเอ้า ก็คุยป้าก็ไม่ได้หยุดมือนะเนาะ อะไรจะขนาดนั้นไม่ให้ป้าคุยอยู่ คนเดียวในป่าเนี่ยมันก็ต้องคุยละ เขาก็ไปมุ้งมิ้งสองคนกับ น้องตีอ่ะ เสียงแว่วๆอยู่ข้างนอกน่ะ ว่าเขาก็จะรีบกลับ